Hello สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้คนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Nawat Gaming นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับดูมีมเฟส EP ที่2ซึ่งผมทุกคนน่าจะลืมคอนเทนต์นี้ไปแล้วเนื่องจากผมไม่ได้ทำนานแล้วนะสำหรับไอคอนเทนต์มาดูมีมนะ คลิปดูมีมล่าสุด EP แรกที่ผมลงไปผมลงมาประมาณ ลงตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ ก็ไม่ได้ห่างอะไรจากกันมากนะ เอาจริงมันโคตรนานเลยสัส เอาจริงนานมากมา1 เดือนแล้วนะ ก็ ทุกคนน่าจะลืมแล้วนะสำหรับคอนเทนต์ดูมีมนะ ก็ ไปรับชมกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมได้ตั้งโพสต์หัวข้อไว้ว่านั่งดูภาพมีม EP 2 นะก็ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ อย่าอยู่เลย <laughs> What the fuck มีพานแรกก็ขำแล้ว มาแรกก็ขำแล้ว อ้าวนี่ภาพเลย อ๋อ กูเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ที่เป็นหน้ามีแมว โอเค เมื่อพูดถึงกิ้งก่าคนอื่นอีนะขยะแขยง ผมโรยเกลือแล้วย่างแดง เฮ้ยเดี๋ยวตอนเด็กผมก็เคยทำนะคือแต่ผมไม่ได้ย่างจริงนะคือแบบแค่โรยเกลือเฉยๆนะโอเค ทำเล่นๆนะแต่ไม่ได้ย่างจริง <laughs> มิตซูบิชิ A6M0 ต้องการคามิคาเซะใส่คุณ <laughs> เฮ้ยมันขำว่ะ โพนี่ไม่ใช่การ์ตูนเด็ก ระหว่างการบ้านกับเกมแน่นอนฉันเลือกเกม <laughs> ใช่แล้วเป็นผมนะผมก็เลือกเกมเลยนะผมก็เลือกเกม พูดกับสัตว์นะง่ายพูดกับเธอนะยาก ถึงจะเป็นเบอร์2ก็ปลอมสัตว์หน้ามึง <laughs> วันไหนที่รู้สึกเหงาให้จำไว้เขาไม่เอาเธอ <laughs> ใครไม่ชอบแอปเปิลคนนั้นชังเอเควสเทีย เมื่อคุณกำลังลุกจากเก้าอี้มาทำอะไรสักอย่างแต่จู่ๆคุณก็ลืมว่าคุณจะมาทำอะไร เออว่ะ คุณทำอะไรวะ อยู่ดีๆสมองก็เลือนอยู่ดีๆสมองก็รวน ลุกมาทำอะไร กันทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแซนสมัยนี้เขาถือปืนกันเร็วเหรอ เราทุกคนนั้นจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ยใกล้แค่นี้เองเดินไปก็ได้ โอ้โห คือเดินไปยังไงก็เดินไม่ถึงเอาจริงๆนะคือ เพื่อนบอกว่าเดินใกล้ๆเอง แต่ดูระยะทางสิโอ้โห 4,000 กว่าชั่วโมง What the โอ้ What the hell โอ้ What the hell bro โอ้โห อันนี้ฮาอันนี้ฮาอันนี้ตั้งใจนำเสนอเอามาวางในคลิปจริงๆหนังสือรินสกัมเรนเจอร์136แก๊งบาทหลวงใจนักเลงแอร์เพลนโด โดครม ลุมถล่มยกเขาโบสถ์ดัง โอเค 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 โอ้อันนี้คือแบบดีจริงๆนะ คือแบบอันนี้เขาตั้งใจทำมีมมากจริงๆนะ เขาตั้งใจทำมีมจริงๆเลย โห โอ้โห มาเป็นวิดีโอเลย โอเคฮะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอเนี่ย เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยฮะ อาจจะมี jump scare อะไรก็ได้ มาเริ่มเลย โอ้โห โอ้ เสียงติดลิขสิทธิ์เปล่าเนี่ย โอ้ ไม่ไม่ไม่เสียงติดลิขสิทธิ์เปล่าเนี่ย ขอร้องเถอะหวังว่าเพลงนี้จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ขอร้องเถอะ มาเรื่องต่อไปเลย What the มาแบบไส้กรอก ใจทำนะคือแบบตัวหมาสีเหมือนไส้กรอกก็มายัดกับไส้กรอกเลยคนนี้เขาตั้งใจทำนะ ตั้งใจทำแบบเขาตั้งใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะฟังลูกมันอะไรกันเนี่ย อ๋อ ก็ว่าอยู่มันมีอะไรแปลกๆ นั่งดูตั้งนานเฮ้ยนั่งดูตั้งนานอ่ะ อ๋อ สไลเดอร์ โอ้โห สไลเดอร์อย่าไปเล่นนะสไลเดอร์อันนี้เนี่ยอย่าไปเล่นเด็ดขาด เพราะว่าถ้าคุณไปเล่นเนี่ย คุณก็จะตกหลังคาตายนั่นเองนะก็อย่าไปเล่นนะสไลเดอร์นี่แต่สไลเดอร์นี่ในชีวิตจริงมันไม่น่ามีหรอกนะ โอ้โห อันนี้คือให้ดูเป็นภาพใช่ไหม โอ้โห อันนี้มีคนแบบโอ้ ชู3นิ้วไว้อยู่บนหัวทุกคนเลย ดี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 เขาตั้งใจตั้งใจ โอเคครับเรามาต่อกันกับมีมในไลน์ดีกว่า ก็มีมในไลน์ก็เยอะใช้ได้เลยนะมาดูกันดีกว่า พ่อมึงไงสัตว์ภาษากูวิบัติหมดแล้วเฮียเออใช่ จริงฮะจริงนี่เรื่องจริงเลยภาษา พ่อขุนรามคำแหงตอนนี้ภาษาเนี่ยวิบัติหมดแล้วนะก็สร้างมาให้พูดสวัสดีครับสวัสดีค่ะแต่บางคนก็พูดว่าสวัสดีนะบุญเธอแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะก็อย่าลืมพูดให้ถูกด้วยนะจำไว้ให้ดีจำเข้าสมองซะ เมื่อคุณบอกคนอื่นว่าจะทำการบ้านตั้งแต่กลับมาบ้านแต่สุดท้ายคุณก็ทำตอนก่อนไปโรงเรียน เราจะไว้ใจเองได้ไหมเนี่ยเออใช่จริงๆโรงเรียนผมก็มีแบบนี้นะคือเพื่อนผมมาบอกผมว่าจะทำการบ้านให้เสร็จตั้งแต่กลับบ้านแต่สุดท้ายเพื่อนก็ทำตอนก่อนไปโรงเรียนผมไม่รู้ว่าจะเชื่อใจเพื่อนได้หรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะ เรียนแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ คุณไม่สามารถตอบกับสนทนานี้ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเลยครับพี่น้อง ใช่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 กดเรียนรู้เพิ่มเติมเลย เมื่อครูถามถึงการบ้านที่นัดส่งวันนี้ผมชิบหอยละ ใช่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 ผมก็เคยเป็นนะคือ ไม่รู้ตัวเลยนะเมื่อครูถามชิบหายแบบนี้ไง เริ่มกันเลย ผมขับรถผ่านวัดตอนกลางคืนสมองแน่จริงก็ออกมาสิผีมาสิงกูเลยตามกูมาเลยผม หุบปากที่สมองทันได้ ใช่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 สมอง คือสมองมันคิดอะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมถึงเอาแต่มองล่ะครับ เคนสกิฟังชนะมันเป็นความผิดของดีเคส <laughs> โอ้ย บวก200 IQ บวก200 IQ เจอจริงๆตายเลย พยายามได้ดีเอาไป30วัน เฮ้ยนี่มีมนี่ฮานะเขาตั้งใจทำมีมมากเลยนะคนนี้ ดูเฉยๆไม่ต้องพูดใช่ครับดูเฉยๆครับไม่ต้องพูด มาแล้วครับมีมนี่พระเอกของตัว พระเอกของคลิปเลยมีมนี้ ไม่ให้กูไม่ให้ เมื่อหงายการไปนี่จะทำให้คู่ ต่อสู้นั้น จะสตันในน้ำใจของคุณ <laughs> เขาวันนาอะไร วิธีเปิดประตู What the fuck คือคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรหรอก อาจจะดูปกติใช่ไหมแต่ดูที่ยอดวิวสิครับ ดูที่ยอดวิว ดูที่ยอดวิวสิ ดูสังเกตที่มันเป็นเลข 13K นี่โคตรเยอะเลยนะ ยอดวิวเยอะมาก ผมนี่ทำคลิปแบบดีๆ คือแบบไม่ได้อะไรเลยนะ หรือว่าผมต้องสอนเปิดประตูอะ เออว่าต้องสอนเปิดประตู อย่าถามนนทก นนทกเกลียดทั้งคู่ มึงเข้าไปเล่นในนั้นเลยนะ โอ้โห เออ ไปเล่นเลย ไปเล่นเลย คือเข้าทีนี่หายไปเลยนะ เข้าทีหาย เข้าทีนี่คือหายไปเลย โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของมานั่งดูมีมภาพมีม EP ที่ 2 นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ถ่ายโทษที่ EP แรกเนี่ยอาจจะสั้นไปหน่อยนะ เพราะว่ามันมีมันน้อยนะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่ EP 2 เนี่ยส่งมีมมาเยอะมากเลยนะ ขอบคุณที่ส่งมีมมาเยอะมาก วันนี้เนี่ยดูแบบจุใจ 10 นาทีไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ แต่มีมของใครที่ยังไม่ได้ออกเนี่ยก็สามารถเอาไปส่งในโพสต์หน้าได้ แต่ผมจะต้องรอให้ผมโพสต์ให้ส่งมีม EP 3 ก่อนนะ ต้องให้ผมรอให้ผมโพสต์ก่อนนะ ใครที่แบบส่งมีมเยอะๆนะ ผมเอาออกไม่หมดเนี่ย ก็สามารถเอาอันที่ยังไม่ได้ออกเนี่ยไปส่งในอันใหม่ได้ครับ ต้องรอผมโพสต์นะ โพสต์ประมาณค่ำๆนี้แหละ ก็อย่าลืมรับชม อย่าลืมไปโพสต์ด้วยนะครับ EP 3 ต้องรอผมโพสต์ก่อนนะ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ